เดี๋ยวเข้ามาแล้วนี่ไง ฮัลโหล
ฮัลโหล
อ๋อนึกว่าเงียบสงสัยไม่ชัด <laughs> โอเค
ไม่ โอเคโอเคเริ่มไหม
ได้ มา
ซานต้าเวิร์กช็อปฮะเวิร์กช็อปเหรอ
เอ๊ะทำไมมันขึ้นด่านเดียว หรือว่ามันเป็นด่าน หรือว่าเป็นด่านพิเศษในช่วงไอ้นี่วะ
มันเลยคิดมามานานแล้วเนาะ
เออ
ก็สกราดี
โอ้
train wagon เป็น key item ด้วย
Train wagon เอ้ย teddy bear ด้วย
อ๋อแสดงว่าน่าจะต้องมาวางสักอย่างนั่นแหละ
ถูกต้อง
ลิ้นชักเปิดได้แต่ไม่สามารถดูได้
นี่ไง train wagon อีกแล้ว เป็นโบกี้
อุ้ย
รถไฟ นี่อะไรอะ Do not disturb อย่า
นี่
Don't disturb อย่ารบกวนงั้นเหรอ Trade only คืออะไรวะ Toy maker
มีเทปด้วย อ่ะเดี๋ยว
ชีส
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 ชีสไม่ใช่มีคุกกี้เอ้า train wagon อยู่ข้างบน
อ้าว นี่คืออะไร Locomotive
นั่นคืออะไรอ่ะ
น่าจะต้องให้เรียงอะไรหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาอะไรพวกนี้ อะไรเนี่ย ส่องกล้องได้
ทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ
มันส่องกล้องได้อะแป๊บนึงนะ เอา
กล้องเลยกล้องจุลทรรศน์
กล้องโทรทัศน์ จุลทรรศน์ไม่ใช่ นี่กล้องโทรทัศน์
เฮ้ยดาว
เฮ้ยดาวอะไร เอ้ยอะไรอ่ะ
มันต้นคริสต์มาสเลย
มีโน้ตด้วย
Toy Maker
Get letter นี่
อ๋อเราสร้างตุ๊กตา
Get letter นี่ใช่ทำเอ้ยไม่ใช่นี่หว่า มันคืออะไรอ่ะ อ๋อออม อันนี้มีนี่ด้วยมี
ฮะ
key item เป็นจดหมายก็คือ ถึงซานต้า ของเล่นที่หนูต้องการคือ Steam อ๋อ นึก
เครื่องจักรไอ้น้ำแหละ
ถึงใช่ใช่รถไฟไอน้ำ นึกว่า Steam ที่กูกำลังเล่นอยู่ตอนนี้ <laughs> That can <laughs> ที่สามารถขนไม้แล้วก็ถ่านแล้วก็ผู้คนได้
ไม่ใช่
ไม้
โอเค
ขนไม้จะไม่สามารถ รถขนถ้าจะขนไม้ก็คือไม่สามารถอยู่ข้างหลังขนถ่านได้ แล้วขนผู้คนไม่สามารถอยู่ต่อจากขนถ่านได้
อันนี้คืออะไรอันนี้เป็นฐานเหรอไม่ใช่น่าจะเป็นไม้ปะ
ไม้อันนี้ไม้
แล้วผู้คน
ผู้คนอยู่นี่
อ้าว
ไม้ห้ามอยู่หลังถ่าน ไม้ห้ามอยู่หลังถ่าน
แล้วฐานคืออันไหนอ่ะอันนี้คือฐานเหรอนี่ไม่ใช่ฐานนี่
มันคืออะไรอ่ะ
เอ๊ะ
อันนี้เหรออันนี้อะไรอ่ะ
เขาควรเหรอ
Train Wagon
นี่ไงฐาน
อ่ะนี่ไงงั้นก็ลง
ถูกปะ
ถูกหรือเปล่าดูกัน ขนไม้ห้าม can be behind the coal wagon ห้ามอยู่ข้างหลังและ the people wagon can be next the coal อ๋อ
สลับกันใช่ไหม
เราต้องสลับ ออม
อืมอุ้ย
อุ้ย คืออะไรอะ Key item เปิดได้ไหมอะ อ๋อหรือว่าต้องเอาไปอยู่ในนี้
นั่นดิ นี่เหรอ ใช่เหรอ
หรือเปล่า Toy Maker อะ หรือว่าต้องอยู่ในนี้ก่อน นี่ไม่แน่ใจ
ไม่รู้อ่ะ
Toy Thread Toy Car Wood Saving กวางเรนเดียร์
เรามีอะไรให้ทำ get a letter
มันก็คือ อ๋อจดหมายไม่เหมือนกันด้วยออมจดหมายไม่เหมือนกันด้วย
อืม
ถึงซานต้าสำหรับคริสต์มาส
ไม่รู้ อ๋อ
หนูต้องการwww.pistudio อะไรวันเนี้ย
<laughs> โว้ยเบบ
มาเป็น URL เลย
HTTP
<laughs> มาเป็น URL เลย
ซานต้าโน้ต
ไม่มีอินเทอร์เน็ตที่ขั้วโลกเหนือ Use the URL decoding manual I left an overlay to help มี decode เหรอ
อะไรอ่ะ
ไม่ได้แสดงว่าต้องเอาตรงนี้ให้เสร็จก่อน
อืมแล้วเราจะ decode ยังไงอะ
นี่อะไรเนี่ยอ๋อมันหมุนได้ด้วย
บูปินเหรอ
อ๋อมันหมุนได้ด้วยตรงเนี้ย
มีบูปินด้วย
อ๋อโทเค็น มีโทเค็นในนี้
เนี่ยมีบูปินบูปินเอาไว้ทำ locking pony
อ๋อ
อย่าบอกนะว่านิ้วนี้เอ้ยไม่ไม้นี่ไง
เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงลืมดู
B2 D4
อ๋อ
D3 A4
ทำนี้เสร็จ
D3
มี3 มี4แล้วก็
C3 อ่ะ โอเค
ลอง จะอะไรมาให้เราไหม โอ
นี้
key item ได้มาแล้วแล้วก็เนี่ยออมมี teddy bear
อุ้ย อย่าบอกว่ามียูนิคอร์นกับ elephant ด้วยอ่ะ
ฮะไหน อ๋อเอ้ยอ๋อเป็นบูปินถ้างั้นออมทำเลยเดี๋ยวกูดู
นะ
teddy bear ก่อนเพราะว่า teddy bear นี้ก็เป็น key item หรือว่าต้องใช้มีดมาปาดอะออม teddy bear
B1 D B1 A2 D3 D4
ครับ อันนี้คือ
ตุ้ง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  มาแล้ว
จะ
ไปดูช้างต่อ
Rocking Unicorn มันไม่ใช่ไอเนี่ยมันไม่ใช่ key item
เอาเหรอ
แต่ออมก็ทำช้างไว้ก่อนเผื่อนี่ แต่ที่รู้ URL decoder คือยังไงอะ
B4 C3
Hammer
ใช่ป่ะนี่ทำถูกป่ะ ไม่ใช่ key item อีกแล้วใช่ว่า key item มีอันเดียว
เอา นี่คืออะไรอ่ะ อุ้ย
เนี่ยงงเหมือนกัน
อ๋อน่าจะ
Quality
อ๋อ ใช่ดวงดาวเปล่าออมใช่ดวงดาวหรือเปล่า
เหรอ
เออเป็นไปได้ เมื่อกี้กูจำได้ว่ามีดาวขึ้นอยู่อันนึงอ่ะ
ไม้
อ๋ออ่ะเออถ้างั้นออมอันนี้ก่อน หยุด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 เอ้ยไม่ใช่หยุดคือไปขวาหน่อยขวาหน่อยขอขวาขวา เอ้ยขวาอย่าขวาเยอะซ้าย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 ค่อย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 ซ้ายค่อยค่อยซ้าย หยุดขึ้นบน เอาหยุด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 โอเคเข้าใจละ อันนี้
ทำไมอ่ะ
ลงอันนี้ขึ้นขึ้น ต่อไปคือไอ้ตรงเนี้ย
อ๋อโอเค
ใช่
ลงขวาลงลง น่าจะใช่ปะถอย หรือผิดวะ
กูไม่มั่นใจอ่ะ
อันนี้ต้องมาซ้ายไม่ใช่หรอ
เออว่ะไอเออว่ะอันนี้ต้องมาอันนี้ต้องมาขวานิดนึง เอ้ยได้แล้ว
โอเค
อันนี้ยัง
เอาของได้ใส่เข้าไปดิ
เออใส่ได้ ใส่ลอง ปึ๊บ
จ่ายเป็นไร หรือว่าไปส่งวะ อ้าวหาย
ส่งแล้วอ้าว
ว้าวส่งไปแล้วหนึ่ง
ถูกด้วยส่งแล้วหนึ่ง แล้วมันได้อะไรอ่ะ
เดียซานต้า
เพราะงั้นกูส่งรถไฟไปนะ
เป็นยังไงบ้าง
กูส่งรถไฟไปนะ
ได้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 
นี่ไง
โอเค อันสุดท้ายละไม้มา ถึงซานต้า เป็นคุณเป็นยังไงบ้าง
มันเป็นไงบ้าง How is Mr.
อ่า
Mrs. Cloud อ๋อ น่าจะหมายถึงภรรยาหมายถึงคุณนายคลาว อ่ะฉันgood this ฉันผมสบายดีในปีนี้ I really want to อ๋อฉันต้องผมหนูต้องการโพนี่ก็คือ ตุ๊กตา My Little Pony เหรอ
มาเป็นมา ไม่ใช่ไม่ใช่
My Little Pony อ่า แต่ขอบคุณ
แซลลี่
แซลลี่งั้นเหรอ Hi to เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Hi to the Elf อ๋อ ฝากทักทายคุณเอลฟ์ด้วย งั้นเอง ซึ่ง
โพนี่เหรอ
ใช่ นี่ยูนิคอร์นกับ elephant
นั่นนี่ pony อยู่ไม่ใช่เหรอไม่ใช่
pony เรา
pony ไปแล้วนี่
pony ไปแล้ว
ส่งไปแล้วนี่
ใช่ pony ส่งไปแล้ว
อ้าว งั้นไอเหลือสุดท้ายแล้วไม้
เนี่ยคืออะไร
เดี๋ยวเราต้องพิมพ์
พิมพ์อะไรไหนไหน
ในเว็บจริงๆฮะ
เออว่ะลอง แต่ว่าถ้าพิมพ์ในเว็บจริงๆมันนี่มากเลยนะ อยู่นี่เอา <laughs> อยู่นี่ แต่ถ้าพิมพ์ในเว็บจริงๆมันจะไอ้นี่มากเลยนะ
มันจะลงทุนเหรอ
เออลงทุนเกินไปนะ บางที
ก็ไม่แน่
โห ถ้างั้นกูลองเบิดพยานคำได้คำใบ้แป๊บหนึ่ง ออม เดี๋ยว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 ออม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 
หืม
นี่หมายความว่าไงวะ
ต้นคริสต์มาสเนี่ยเหรอ
เออ
มันไม่มีอะไรเนี่ย
ใช่ มันไม่มีอะไรเลย กูงง
เออนี่เหรออันนี้เหรอ
อันไหน เออว่ะ โปสการ์ด มันคือสื่อถึงอะไร
อืม
มันให้ทำอะไรแล้วให้กดอัด อ๋อ เดี๋ยวบอกนะว่า เอาแป๊บนึง
อ๋อรู้ละ
หัวใจ หัวใจเขียว แล้วก็
วงกลมอ๋อ
นี่ไง อันนี้คืออะไรอะ Paper Overlay Toy
URL decode เหรอ
เออ URL decode Toy ถ้างั้นออมลองเอาไอ้นี่ดิ นี่ได้ปะ
นี่ไง
X04 5W2
5W2 Toy Material X04 ส่วน Toy Type คือ 5W2 นี่ไงไม้
ซึ่ง X05 คือเหล็ก 5W2 คือหมี
หมี
เหล็กหมีงั้นเหรอ
หมีเหล็ก
หมีเหล็ก หมีเหล็ก
X04 ไม่ใช่ดิไม้ X04 ไม่ใช่05
เอาเหรอ 04เหรอ แสดงว่าเป็นพลาสติก
มันคืออะไรอะ
ปะ
พลาสติก
ใช่ปะ
ไม่รู้อะ
เอ้ยเฮ้ย เดี๋ยว plush plush นี่คืออะไรอ่ะ
แล้วจะหา
ไม่ใช่พลาสติก plush นี่คืออะไรวะ
ไม่รู้อะ
หมี plush นี่เหรอ
เนี่ยเหรอ
ใช่ แต่ว่าต้องหาอะไรมาเย็บอะดิ
อ๋อ
ซึ่ง
เราต้องเย็บอะไรเหรอไม่นะเวลาจะหมดแล้ว
ที่ผ่านละ ไอเนี่ยมันขาดตรงเนี้ย อันนึงอะออม มันคือยังไงเนี่ย Christmas tree อ๋อออม นี่ไง มีอีกอันนึง มีด้านซ้ายด้านขวา
เอาขวาใช่เหรอ
ด้านซ้ายเราทำด้านซ้ายไปแล้ว เราทำด้านขวาต่อ
เรียบร้อยแล้ว
นี่ไง
อ๋อเนี่ย
แล้วก็เอามา
โทเค็นด้วย
เรียบร้อย อ่ะไปออมได้เวลา
มา ไปซะแล้ว อุ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ย ที่ทำกุญแจ
อย่าบอกแล้วว่าให้ทำกุญแจ
B3 B3 ออม B3
อ่ะ
A1 C2 C4 คันโยกครับ
เสียหนึ่งเหรอ
เสียนเอง
โอเค เฮ้ย
เปิดประตูเลย
วู้ฮู้
อ่ะแล้วจบเลยเหรอ
ก็ อุ้ยเมื่อกี้เขาลืมทักทายไม่เป็นไรหรอก
<laughs>
ก็มาอันนี้เป็นด่าน special เป็นด่านสุดท้ายแล้วก็น่าจะเป็นโปรเจกต์นี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายที่เด่นไม่สำหรับณตอนนี้ดีกว่า
เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเกมนี้อาจจะกลับมาเล่นก็ได้เพราะว่าเกมนี้นอกจากด่านที่เราเล่นไปแล้วยังมีเวิร์กช็อปด้วยเวิร์กช็อปยังเยอะ
ใช่แล้วก็อาจจะมีอัปเดตเกมในอนาคตอีกก็ไว้ติดตามถ้าเกิดมันมีอะไรเพิ่มเติมนะฮะ
ครับผมก็Merry Christmas กับ Happy New Year ครับย้อนหลัง
เดี๋ยวมาเลยมาแล้วมันเลยมาจะเดือนนึงแล้วฮัลโหล
<laughs> ครับเจอกันครับ
ครับ
<laughs>